วันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2568 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 15 ค่ำ เดือน 5 วันนี้เป็นวันขาน ซึ่งไม่ถูกกับคนที่เกิดปีวอก และสมพงษ์กับคนที่เกิดปีกุล ฤกษ์มงคลประจำวันนี้ได้แก่ เวลา 7:59 น. 11:15 น.และ 18 นาฬิกา สีมงคลประจำวันนี้ ได้แก่ สีฟ้า สีน้ำเงิน และสีเงินค่ะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้ ได้แก่ สีส้มค่ะ ทิศโชคดี ได้แก่ ทิศเหนือ สำหรับเคล็ดลับในวันนี้ ให้คุณพับเงินแบงค์ร้อย แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ก่อนเก็บเข้ากระเป๋าสตางค์ เพื่อเรียกพลังโชคลาภค่ะ ดวงรายวันประจำวันเกิด วันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2568 คนเกิดวันจันทร์ ด้านการงาน วันนี้เป็นวันพักผ่อน ที่เหมาะสมกับการวางแผนอนาคต หรือจัดการเรื่องส่วนตัว คุณจะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นค่ะ ด้านการเงิน คุณมีเกณฑ์รายจ่ายเล็กๆน้อยๆ เช่น ซื้อของกินของใช้ แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ ด้านความรัก คนโสด คนใกล้ตัวเริ่มสื่อใจให้แล้วค่ะ คนมีคู่ ความรักราบรื่น คุณมีโอกาสชวนกันไปพักผ่อน หรือเดินทางค่ะ ด้านสุขภาพ ให้ระวังปวดหัว เนื่องจากอากาศที่ร้อนค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ทานผลไม้เปรี้ยว เช่น ส้มโอ มะนาว เพื่อความสดชื่น และก็ดึงดูดโชคลาภค่ะ คนเกิดวันอังคาร ด้านการงาน คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ เหมาะกับการวางแผน หรือจัดระเบียบบ้าน และห้องทำงานค่ะ ด้านการเงิน คุณมีโชคเล็กๆ จากสิ่งของเก่า หรือของสะสมค่ะ ด้านความรัก คนโสด เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ มีคนมองคุณแบบชื่นชมค่ะ คนมีคู่ คุณใกล้ชิดกันมากขึ้น จากการทำสิ่งเล็กๆที่ร่วมกันค่ะ ด้านสุขภาพ คุณพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะเริ่มเพลียง่ายค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้เปิดเพลงคลื่นธรรมชาติ หรือเสียงน้ำ เพื่อเสริมสมาธิ และโชค ด้านความรักค่ะ คนเกิดวันพุธ ด้านการงาน คุณไม่ควรจะเครียด กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ วันนี้ควรปล่อยวางนะคะ ด้านการเงิน ระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยตามอารมณ์ โดยเฉพาะเรื่องของสวยๆงามๆค่ะ ด้านความรัก คนโสด คนเก่าอาจติดต่อกลับมา แต่ควรฟังหัวใจตัวเองด้วยนะคะ คนมีคู่ ระวังความเข้าใจผิด จากข้อความหรือคำพูดค่ะ ด้านสุขภาพ คุณจะปวดเมื่อย ตามตัว เนื่องจากท่านั่ง ที่ไม่ถูกต้องค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้จุดธูป9ดอกกลางแจ้ง พร้อมอธิษฐาน เพื่อเสริมเมตตา และปัดเป่าสิ่งไม่ดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงาน คุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณลองจดบันทึกไว้ อาจต่อยอดได้ดีในอนาคตค่ะ ด้านการเงิน คุณจะมีโชคจากผู้หญิง หรือคนที่ผิวขาวค่ะ ด้านความรัก คนโสด คุณได้เจอคนใหม่ ผ่านกิจกรรมงานบุญค่ะ หรือด้านจิตอาสา คนมีคู่ คุณมีโอกาสวางแผน เรื่องอนาคตร่วมกันค่ะ ด้านสุขภาพ ให้ระวังระบบขับถ่าย ของคุณเริ่มติดขัด ควรดื่มน้ำมากๆนะคะ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้นั่งสมาธิ 5-10 นาที ต่อหน้าพระ หรือรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเปิดทางบุญ และปัญญาของคุณค่ะ คนเกิดวันศุกร์ ด้านการงาน แม้จะเป็นวันหยุด แต่คุณก็ยังคิดเรื่องงานอยู่นะคะ วันนี้เหมาะกับการวางแผนล่วงหน้าค่ะ ด้านการเงิน คุณมีโอกาสได้ของฝาก หรือสิ่งของที่มีมูลค่า จากคนใกล้ตัวค่ะ ด้านความรัก คนโสด เจอคนมีเสน่ห์ ทำให้รู้สึกอยากรู้จักขึ้นค่ะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดีค่ะ มีโอกาสชวนกันไปทำกิจกรรมที่โรแมนติกค่ะ ด้านสุขภาพ ให้ระวังน้ำหนักขึ้น เพราะของหวานนะคะ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ใช้เครื่องหอม น้ำอบ หรือกลิ่นกุหลาบ เพื่อดึงดูดเมตตา และโชคลาภด้านการเงินค่ะ คนเกิดวันเสาร์ ด้านการงาน คุณมีความริเริ่มใหม่ๆ มีพลังมาก ลองวางแผนให้ตัวเองในระยะ1 เดือนค่ะ ด้านการเงิน คุณมีรายจ่าย เพื่อคนในครอบครัว แต่ก็เป็นการให้ด้วยความเต็มใจค่ะ ด้านความรัก คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่อายุมากกว่า มีความอบอุ่นค่ะ คนมีคู่ เข้าใจกันดีค่ะ แต่ควรระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ด้านสุขภาพ ร่างกายอ่อนเพลีย ต้องการการนอนให้เต็มที่ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง พกเหรียญบาทที่ผ่านการทำบุญ จะเสริมพลังเมตตามหานิยมค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ ด้านการงาน คุณมีเกณฑ์ได้แรงบันดาลใจจากคนรอบข้าง เหมาะกับการเรียนรู้เพื่อฝึกทักษะค่ะ ด้านการเงิน คุณจะโชคดีจากการซื้อของออนไลน์ หรือได้ของขวัญค่ะ ด้านความรัก คนโสด คุณมีเสน่ห์เฉพาะตัว คุณจะโดดเด่นมากค่ะวันนี้ คนมีคู่ คุณมีเรื่องให้หัวเราะ และพูดกันแบบสนุกค่ะ ด้านสุขภาพ ให้ระวังระบบย่อยอาหารค่ะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มันจัดนะคะ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ถวายน้ำดื่มที่วัด หรือโรงพยาบาล เพื่อเสริมความสงบ และโชคลาภค่ะ